อ่ะสวัสดีครับผมพวกเราช่องน้องขนุนแฟมิลี่นะครับผมวันนี้ เดี๋ยวพ่อควานนะครับผมจะจะถือ เวที ถือเวที อ่าล่อ ล่อนายน้อยนะครับผมว่าเขาจะมีปฏิกิริยายังไง นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวให้คุณยายถือกล้องเนาะนะครับผม ไอ้ เอ้ย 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 เดี๋ยวนะครับผม
สะกิดสะกิดสะกิด
เฮ้ย มานี่ มานี่มานี่เห็นไหมนี่เห็นไหมเห็นไหม มา เออ เห็นเวทีแล้วครับผม เห็นเวทีไม่ได้เริ่มมาแล้ว รีบวางหน่อยรีบวางหน่อยเขาบอกว่ารีบรีบวางหน่อยอย่าแกล้งกันสิ ไม่วางอ่ะ ไม่วางอ่ะครับ ไม่วางอ่ะครับ ไม่ไม่ครับไม่ครับ ไม่ครับไม่ให้ขึ้นครับไม่ให้ขึ้นครับโอ้ครูครู
เดือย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 
เออ แกล้งไม่ได้เลยนะครับผมมีเสียงขู่ทุกวันนี้ นะครับผมดูกับเวทีส่วนตัวของเขา หน้าตี หน้าตีมากเลย ทุกวันนี้ถ้าพ่อควานทำ แบบ กวนๆเขาแบบช้าๆนี่ ส่งเสียงขู่พ่อควานเลยนะครับผมมีนาเปิดขาเลยลูก เอาเอ้ย ขาลูก ได้นะครับผมเมื่อคืน เมื่อคืนที่ว่าน้ำนมไม่ค่อยไหลนะครับผมพอพอกลางคืนมาน้ำนมเริ่มคัดเต้าอีกนะครับผมอาจจะผลิตไม่ทันเนาะ นะครับผมเมื่อคืนก็ กินทั้งคืนนะครับผมกินทั้งคืน แล้วก็เมื่อเช้าก็ได้หัวปีมาประมาณสิบหัวนะครับผมตอนนี้ก็ให้ทานไปห้าหัวแล้ว เอ้าเอ้า เห็นเวทีไม่ได้เลยนะครับผมเห็นเวทีไม่ได้เลย ถ้าพวานแกล้งถืออ้อมๆนี่เดินตามเลยนะครับผมส่งเสียงร้อง เอาเร็ว แม่เป็นการแบบข่มขู่แม่นะครับผมถ้าแม่ดิ้นมากเขาจะร้องเลยนะครับผมถ้าเขากินไม่ได้เขาจะร้องเลย ถ้าแม่ดิ้นนะครับ ทุกวันนี้ฉลาดมากนะครับแม่แม่ฉลาดมาก แล้วก็เวลากลางคืนนะครับผมเขาจะมาไซหาตรงนี้ คือถ้าพ่อควานแกล้งนอนเฉยนี่เขาจะร้องเลยนะครับผมร้องไล่คุณยายคุณยายก็จะเสือไม้ที ทำให้พ่อควานก็ต้องมาจัดเวทีให้เขา นี่พูดมากไม่ได้นะครับผมส่งเสียงข่มขู่พ่อควานตลอดเลยนะครับนี่ โอ้ เดี๋ยวก็เอาเวทีไปซ่อนเลยนี่ เดี๋ยวให้กินเองเลยนี่ เดี๋ยวเช็คดูน้ำนมก่อนนะครับ โอ้ยายเอ้ยถอย ถอยขา ถอย ถอย
อืม
กินเยอะนะครับผมเมื่อเช้ากินไปสองสามรอบ ลักษณะนี้คือคือคือน้องดูดได้นะครับผมนี่ลักษณะ คือน้องดูดนานๆแบบดูดยาวๆเนี่ยคือน้องดูดได้นะครับ อ้าว ลักษณะนี้คือน้องดูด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 เข้านะครับผมนมนมไหลนะครับผมคือน้องจะดูดแบบจวบจวบจวบเลยนะครับแม่แม่ อ้าวยายมาดูทางนี้นะยาย
ตรงนี้ก็ชัด
มาดูฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้จะเห็นปากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวอ้าว นี่นะครับผม ดูปากน้อยๆของเขา นะครับผมเม้มใหญ่เลยเม้มเม้มนมใหญ่เลยนะครับผมลักษณะนี้คือดูดได้นะครับผมนี่ นี่ดูน้ำนมเป็นเมือกเต็มปากเลย นะครับผมดูอ้าวเดี๋ยวก็โดนลูกขู่อีกหรอกยายแม่มีนานี่ นี่ ดูใกล้ๆกันเลยแม่แม่ดูใกล้ๆกันเลยดูปากเขาเม้มเม้มหัวนม นะครับผมวันไหนที่นมคัดเต้านี่เขาจะอิ่มมากนะครับผมโอ้
โอ้คุณยาย
เป็นเมือกเต็มปากเลยคือเมือกน้ำนมนะครับผมแม่นาเอ้ยเออ
ขาน่ะมันเขาคุมอะไรนี่ขาน่ะ
มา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 ให้ลูกกินก่อนลูกนะ
เอาหน่อยเอาขาออกไปหน่อยคุณพ่อ
เอาคุณยายจับให้หน่อย เดี๋ยว มีนาเอ้ยลูกกินยังไม่อิ่มลูก อ่า โอ้ย
ขาขาแม่หนีไป
เออเอา เอาเต็มที่เลยลูก
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองชับหนึ่งสองชับหนึ่งสองชับอะไรหนึ่งสองชับ หนึ่งสองชับ ไม่ทันใจ ไม่ทันใจมีร้องขู่ โอ้ย ทำไม
พ่อควาน
ไม่ทันใจไม่ได้เลยเอา
ทั้งยายทั้งหลานเลยนุ่นข้างหลัง
ลักษณะได้อิ่มโอ้โหทุกวันนี้อิ่มเดินลงเวทีเอง
อ่ะยังไม่อิ่มก็ดีโอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวก็เวทีคว่ำหรอก
ช่วยบริจาคเวทีหางาด้วยเวทีเงงงเงงงอยู่ แม่แม่เอ้ย
อิ่มหรือยังครับ เอา
นี่มันกำลังตึงมาเอาอีกนะจะน้อยนายกำลังตึงมาเลยโอ้ยกำลังเยอะเลยลูกกำลังเยอะนมกำลังห้าวลูกนมกำลังห้าว
โอ้ย เอาเอาเร็ว เร็วเร็วเร็วนะ
สู้หน่อยลูกสู้หน่อย มีนะ
เทียบ
นมกำลังมาตึงเลย
เทียบเลยขันยืนตึงๆมันเก่ง
อืม
เอาดิ เอาเร็ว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 
เพิ่นกะสิเพิ่นกะสิอิ่มแน่น่ะนาย
เร็ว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 
นมกำลังมาเลยลูก
เร็วเร็ว เร็วเร็ว
มันเร็วได้ไงมันจะถอยตกเวทีพ่อควานดึงเวทีไป
อิ่มหรือเปล่า เข้ามาใกล้ๆเอา
ดึงแม่มาทางที่ถูกต้อง
ถ้ายืนขาตึงๆนมนมจะแข็งแล้วก็
นมกำลังห้าวเต็มเลยลูก
อิ่มหรือเปล่าคอตกเลย
อิ่ม นมห้าวเลยว่าหันนี่บีบจวกเลย
เอา
เอ้ยเยอะลูกเยอะอ่ะงาทำไมไม่เอา พอออกมา
อิ่มน่าจะอิ่มนะครับแม่แม่ ว้าวถ้านายอิ่มนายจะคอตกอย่างนี้นะครับผม
อ่ะอ่ะอ่ะ
ทีมมาทีมมานะเทียบ
เร็วเร็วเร็วลูกจะเอาอีกแล้ว
เทียบมา โอ้ย
ลูกเจ้า
เมานมบ่ยือ
ลูกเจ้าบ่เอา
เมานมหรือเปล่าอิ่มอิ่มเปล่าอิ่มไหมครับ อิ่มไหมถ้าอิ่มก็ลง ไป ไป ไปเดินเล่น เดี๋ยวเก็บเวทีก่อนเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เวทีพ่อควาน
มาดิ
ไม่เอาเพราะว่าฉันอิ่มแล้ว
เอา
เออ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 หักหลังลูกหน่อย
นะยกขาทำไม เห็นไหมเวทีอ่าถ้าแกล้งตั้งแกล้งตั้งแกล้งตั้งเวทีให้แกล้งตั้งเวทีให้
อืม บ่เอานายบ่เอา
เอาอีกไหม ลักษณะนี้น่าจะอิ่ม
อิ่ม
อ่า
ไม่งั้นวิ่งตามเวทีแล้วถ้าไม่อิ่ม ก็จุบจุบเลยเด้บางหันนะ อืม
หมุนเวียนหัวแม่แม่เวียนหัวเลยคุณยายหมุนกล้องไปมา โอ้ เอ้ยคุณยาย มาถือก่อนเดี๋ยวเอาน้ำน้ำพ่อควานวางไว้ตรงไหนอะ เอามาดิ ตัวคอยใส่ขวดคอยใส่ขวดไว้เลยเด้ คือล้างปากนะครับผมคือล้างปาก
ข้าวน้ำนมติด
อาบน้ำนมคือถ้าน้องช้างนี่ถ้าได้ทานนม แล้วก็ได้ดื่มน้ำตามนี่ก็ถือนิ่งๆอย่าไปถือตรง ทำให้โตเร็วยิ่งขึ้นมานี่
เอามาสวัสดีคุณแม่แม่ก่อนเร็วๆ
มานี่ก่อนเร็วมาเร็วกินน้ำก่อน กินน้ำก่อนครับ กินน้ำก่อนจะได้โตไวๆ มา
อิ่มนมบ่เอาหอน้ำบ่ได้ไหม
กิน เราก็ต้องประคบประหงมนะครับผมกินนมเสร็จก็ต้องเอาน้ำ แบบล้างปากโอ้โหจะไม่ใช่จะมารับค่ะค่ะโอ้เอาอีกแล้วลูกเอาอีกแล้วเอา
ล้างปาก ดูดูดู
น้ำเราก็เจาะรูเล็กๆนะครับผมพ่นเข้าไปเบาๆ
เหมือนน้ำนม
พ่นแรงไม่ได้นะครับผมน้องก็ยังเล็กเนาะ เดี๋ยวพ่อควานก็จะเอาน้ำอุ่นมาประคบเต้านมนะครับผมโอ้เอาอีกเอาอีกครับ
น้อยๆเนี่ยคือสำนำนมออกเนี่ยมันสิสมัคร
โอ้ครับผม นี่นะครับผม โอ้ แม่แม่ครับ อานายอิ่มแล้วเช้านี้ครับผม ดูดูนะครับผมดูขนดูเนื้อดูตัว รู้สึกว่าอานายน้อยของเราโย่ขึ้นนะครับผมโย่ขึ้นแล้วก็เนื้อตัวเริ่มสดใส นะครับผม ดู อานายน้อยหลังถึงหลังถึงท้องแม่แล้วนะครับผม ตอนนี้ก็คือดูคันน่าจะคันตรงสะดือพ่อควานก็ทุกเช้าพ่อควานก็จะ อ่าล้างแผลแล้วก็ชุบชุบอ่ายาเมตาดีนนะครับผมใส่แผล นะครับผมตอนนี้แผลก็ที่เป็นรูก็เริ่มรัดลงมานะครับผมรัดลงมาแล้วนะครับผมดูแม่แม่ อ้าวอ้าวหวาบหวาบเลยกินนมอิ่มแล้วอนายจะหลับแล้วนะครับ โอ้ย โอ้ยจะทนได้ไหมนะครับผมจะทนได้ไหมนะ แม่ก็ต้องคอยยกหนีนะครับผมถ้าลูกจับ เออ จะหลับไหมครับจะหลับไหม ทนได้ไหม ทนได้ไหม จะทนความง่วงได้ไหม นี่นะถ้าน้องอยู่ในลักษณะนี้ก็คือน้องอิ่มนะครับผมแม่ก็คอยเช็คนะครับผมว่าลูกเป็นไรยกขามันโดนลูกเลยแม่มีนา นี่นะครับผมช้างเด็กถ้าได้กินแล้วก็นอนนะครับผมน้องก็จะได้โตไว แล้วก็อย่างได้ได้กินทั้งนมแล้วก็ได้กินทั้งน้ำนะครับผม เดี๋ยวสายๆมาหน่อยพ่อควานก็จะเอาน้ำอุ่นนะครับผมมาเช็ดตัว นะครับผมมาเช็ดตัวให้เนื้อหนังเริ่มสดใสนะครับผมตอนนี้ดูดูอานายน้อยรู้รู้สึกว่าหนาขึ้นนะครับแม่แม่ ดูช่วงตัวนะครับผมรู้สึกว่าหนาขึ้นนะครับผมแล้วก็สูงขึ้น นะครับผมอานายน้อยยังไม่อ้วนเด้อแม่แม่อานายน้อยจะพัฒนาไปทางสูงก่อนเลยนะครับ เออ แต่น้องก็ยังคันสะดือเนาะเพราะว่าสะดือก็ยังไม่หายพ่อควานก็เช็คดูนะครับผมตลอดเวลาเลยเช้าเที่ยงเย็นแล้วก็คอยเอาเมตาดีนนะครับผมชุบล้างแผลให้นะครับผมตอนนี้ก็น่าจะแบบ น่าจะไม่ไหวนะครับผมดูแล้วน่าจะไม่ไหวน่าจะล้มตัวในเร็วๆนี้นะครับผมน่าจะล้มตัวแบบเร็วๆนี้ เดี๋ยวพ่อควานก็จะทำความสะอาด นะครับผม เอาน้องกินนมเสร็จแล้วก็จะกวาดทำความสะอาดเนาะ ตอนนี้ ทุกเช้าหน้าที่หลักของพ่อควานก็คือดูแลน้องช้างแล้วก็ทำความสะอาด ทั้งสี่เชือก นะครับผมตอนนี้ก็เจ็ดโมงเช้าเดี๋ยวกวาดเสร็จก็จะเอาน้องทองทิพย์เข้ามาอยู่ในร่มนะครับผมแล้วก็คุณยาย นะครับผมป้าแม่มีนาก็ชอบเละเหลือเกินดินนี่ อานายก็ง่วงนะครับผม <laughs> กินอิ่มแล้วอานายจะหาที่นอนแม่แม่ปะปะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ลากันด้วยภาพอางาน้อยหลับใน นะครับผมอางาน้อยจะนอนแล้วนะครับผม <laughs> ขั้นเฉียวเถอะวะขั้นเฉียวเถอะวะ ขั้นเฉียวเถอะวะ ดู อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ